ผ่านหินอ่า
ผ่านใช่ผ่านอยู่ใช่
อุ้ยพอไปอยู่
อืมแจ๋วเลย
โจ ดูครับ อืม
เผื่อได้ได้ผ่านไปก็แวะ
ครับผม
บุรีรัมย์ เหมือนไอ้เบนซ์อะไอ้เบนซ์มันก็จะติดรถไปนะ ก็ไปขี่อยู่
นี่ครับ อ่า สั่งทำเองหรือพี่ทำขึ้นมาครับเนี่ย
เอ่อชีต้าทำให้
อ๋อซีต้าออฟโรด
ใช่
อ๋อละ
อันนี้เขาอยู่อุดรใช่ไหม
ชีต้า
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ครับตัวนี้
เอ่อตัวนี้ตัวนี้
จบ จบที่เท่าไหร่
เขาทำมาให้หลายอย่างเลย
ครับ
อืม
ทั้ง พักรถทั้งไอ้ที่ยกล้อทั้งนู่นนี่นั่นคือเหมือนให้ฟรีอ่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เหมือนทำให้อ่ะครับ
โอเคครับ
แล้วแล้วเหล็กหนามากเหล็กคุณภาพมาก
อืม